สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์เอื้องอีกแล้วนะคะ ที่โตโยต้าอรินกิจพิจิตรกับเซลล์เอื้องขายออนไลน์ทั่วไทย สำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับรถทำมาหากินกันอีกแล้วนะคะ กับกระบะตอนเดียว Hilux Revo สองจุดแปด ค่ะสำหรับรถตอนเดียว Hilux Revo สองจุดแปด ตัวนี้นะคะ เราเปลี่ยนแปลงตั้งแต่นี่เลยค่ะ ไฟหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์สำหรับตัวนี้นะคะ เดิมๆไม่มีเลยนะคะ จะเป็นของไฟตัวยกสูงนะคะ ดีไซเนอร์สวยงามนะคะ เห็นไหมคะ เปลี่ยนยกโคมไฟอะไหล่แท้ให้กับคุณลูกค้ามาพร้อมไฟตัดหมอกด้านหน้านะคะสำหรับแม็กหน้านะคะ เป็นแม็กบรรทุกที่สามารถรองรับน้ำหนักได้นะคะ ซึ่งลูกค้าเป็นคนเลือกลายเองนะคะ ตัวนี้จะเน้นบรรทุกหนักได้เลยนะคะมาพร้อมน็อตนะคะ สีฟ้าแล้วก็ครอบดิสเบรกตัวนี้นะคะ ทางเราจัดแถมให้ลูกค้าเลยนะคะ เป็นชุดเต็ม และสำหรับนะคะ Hilux Revo ตอนเดียวของเราตัวนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะคะ หรือ สองพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ตัวนี้จะเป็นเกียร์ ห้า สปีดคอกบรรทุกตัวนี้นะคะ เป็นคอกแซมเลดไทเทนะคะ เน้นความสวยงามให้กับคุณลูกค้านะคะ ยิ่งขึ้น ความสูงของคอกตัวนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เมตร วัดจากขอบกระบะขึ้นไปนะคะ ตัวนี้กว้างนะคะ แล้วก็ยังดีไซน์ที่แข็งแรงทนทานนะคะ มาที่ยางหลังกันนะคะ ตัวนี้เป็นยางแท้มิชลินนะคะ หนาแน่นแล้วก็บรรทุกวิ่งได้ทุกสภาพท้องถนนด้วยกัน แล้วก็ยังเป็นลายล้อแม็กบรรทุกด้วยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าเป็นแม็กแล้วจะวิ่งบรรทุกไม่ได้นะคะ ตัวนี้เราทำมาพิเศษ และก็มีการรับประกันให้ด้วยค่ะคุณลูกดูช่วงท้ายกระบะกันบ้างนะคะ ช่วงท้ายเราก็ทำมาแน่นหนาเช่นกัน แล้วยังมีตัวนี้นะคะกั้นคอกนะคะสำหรับของหรือว่าสิ่งของที่บรรทุกกันไหลเทออกมานะคะ ยังมาพร้อมมือจับให้กับลูกหาบหรือว่าคนที่ติดตามมาด้วยขึ้นไปหยิบของได้อย่างง่ายนะคะ แล้วกระบะตัวนี้เราล็อกมาหนาแน่นค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชมกันนะคะว่าตรงนี้ล็อกหนาแน่นมากนะคะ แต่เปิดง่ายนะคะ สะดวกสบายทั้งสองข้างเลย นี่ค่ะ ยังล็อกหนึ่งอีกหนึ่งชั้นนะคะ ของโตโยต้าเรา อ่า ผู้หญิงผู้ชายเปิดได้ค่ะ น้ำหนักไม่หนักมากนะคะ นี่ กระบะแข็งแรงทนทานเพราะเราเสริมใต้กระบะนี้ด้วย ลูกค้าไม่ต้องกลัวกระบะฉีกนะคะ สามารถบรรทุกหนักได้เลย แต่ตัวนี้ลูกค้าเน้นมา รองรับอยู่ที่ สาม ตันครึ่งแค่นั้นนะคะ ไม่ถึง ห้า ตัน แต่ถ้า ห้า ตันลูกค้าสนใจเรามีบริการให้ค่ะสำหรับไฮไลท์นะคะรถตัวนี้ก็จะเน้นบรรทุกเป็นช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างของเราเดิมแหนบมีอยู่แล้วนะคะสี่คู่ด้วยกัน แล้วเสริมเพิ่มขึ้นมานะคะอีก สาม คู่ ความหนาอยู่ที่ สิบสี่ มิลนะคะ พร้อมกระบอกโช้คคู่ใหม่นะคะ ปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับน้ำหนัก ตัวนี้อย่างที่บอกค่ะ บรรทุก สามจุดห้า ตันเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเป็น ห้า ตันเราจะเพิ่มแหนบขึ้นมามากกว่านี้อีกนะคะ ลูกค้าสนใจขนาดไหนสามารถทักเข้ามาทาง inbox เราได้เลยค่ะ สำหรับท้ายสุดนี้นะคะ ก็ฝากคุณลูกค้าทุกท่าน ท่านใดที่สนใจรถทำมาหากิน ขนเงินขนทองออกไปแล้วไม่ต้องกลัวขาดรายได้นะคะ สามารถส่งตัวเองได้เลย ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ทาง inbox เอื้องนะคะ หรือว่าติดต่อเอื้องได้เบอร์ส่วนตัวเลยที่ ศูนย์ เก้า หก หก สี่ หก ห้า ห้า เก้า ห้า ย้ำอีกทีนะคะ ศูนย์ เก้า หก หก สี่ หก ห้า ห้า เก้า ห้า แล้วคราวหน้ามาพบกันอีกว่าเอื้องจะรีวิวตัวไหนให้ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย